สวัสดีครับร้านมาวินเชียงกงครับผมสวัสดี เอฟ ซี มาวินเชียงกงทุกท่านนะครับผมพิกัดวันนี้ผมอยู่อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมินะครับผมมาซื้อรถบัสเหมือนเดิมไปดูกันเลยว่าเป็นรถบัสคันไหนเพราะว่าเห็นจอดอยู่หลายคันเลยครับ จอดมีรถแปดล้อรถแปดล้อตามมาดูเลยครับว่าผมไปซื้อรถคันไหนเทียละสี่นาทีกระดับแล้วนั่งนะ ตั้งตั้งไหมสวัสดีครับ <laughs> พ่อเอาพี่อ้อยคันนี้ป่ะครับโอเคตามไปดูกันสวัสดีครับสวัสดีครับโอเคสตาร์ทไว้รอแล้วนะ
เดี๋ยวถ้าแกทำก็ว่างใส่เลยนะ
เป็น อ่ะลองลองไปถ่ายรูปรถกว้างๆก่อนนะไปให้ให้เห็นเต็มคันได้เป็นรถบัสสิบเอ็ดเมตรมาครับคันนี้เป็นรถบัสสิบเอ็ดเมตรแบตเตอรี่บ่มีไฟแล้วเป็นเป็นเป็นคัสซี่ตัวไหนครับเนี่ย
อะไรครับ
เป็นคัสซี่รุ่นไหน
อันนี้มันเป็นของไอ้
มีมีหน้าเล่มคู่มือป่ะ
คู่มือเอาคู่มือไปได้หรอก
ขอขอเบิ่งเอกสารคู่มือนั่นนะพี่อ้อย
มันเป็นไอ้เครื่องสองร้อยยี่สิบเทอร์โบ
อ่า
แต่ว่าสีใหม่ได้เป็นร้อยแปดห้าเสื้อ
อ๋อ
เพราะว่าขี่ข้านแจ้งนะ
ครับ
สมัยแต่ก่อนนะ
ครับ
รถมันที่แลนยูเรียนอย่างแบบพอมาเจอโควิดเลยพอพอทะเบียนแน่นนะครับ
ครับ
ธันวานะครับขาด
คือพิกัดวันนี้ผมอยู่อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมินะครับผมบ้านพี่อ้อยครับผมบ้านพี่อ้อยใกล้โทรไปหาเป็นรถยาว
สี่สิบเมตรห้าสิบ
สิบเอ็ดเมตรห้าสิบจะสิบสองเมตรแล้วเนี่ยเป็นทรงสามเสาครับผมเป็นทรงสามเสาเป็นป้ายหนึ่งศูนย์รถวิ่งเส้นทางนะครับป้ายหนึ่งศูนย์รถวิ่งเส้นทางตัวนี้ตัวนี้มาขึ้นเบิ้งเดี๋ยวผมจะขอดูเล่มกับพี่อ้อยก่อนนะครับว่าเป็นคัสซีตัวไหนเครื่องตัวไหนดูรอบๆรถกันก่อนนี่นะครับป้ายทะเบียนหนึ่งศูนย์ศูนย์สองห้าห้าจังหวัดชัยภูมินะครับนี่หนุ่มเมืองพญาแลครับผมพระคุณพ่อแม่ชัยภูมิบัวใหญ่ครับผมวิ่งเส้นทางรถวิ่งเส้นทางสตาร์ทเครื่องไว้รอแล้วนะครับเป็นทรงสามเสานะครับเดี๋ยวผมขอดูหน้าเล่มมาแล้ว โอ้แดดเนาะ ตัวนี้เป็นป้ายทะเบียนหนึ่งศูนย์ศูนย์สองสาม ห้าห้าเนาะ
ศูนย์สองห้าห้า
เออศูนย์สองห้าห้าจังหวัดชัยภูมิ เป็นคัสซีนิสสันเลขต่อขนส่งนะครับคัสซีนิสสันเลขต่อขนส่ง ผู้ประกอบการบริษัทเดินรถก็คือบริษัทชัยภูมิจงเจริญขนส่งนะครับผู้ถือกรรมสิทธิ์ก็ชัยภูมิจงเจริญขนส่งเป็นชื่อเดียวกันนะครับผู้ประกอบการกับผู้ถือกรรมสิทธิ์ เป็นเครื่อง พี ดี หก ร้อยแปดสิบห้าแรงม้า ภาษียังไม่ขาดใช่ไหมครับ
ภาษีขาดแล้วค่ะ
ภาษีขาดหกหนึ่งว่ะ โอ้
ปีแล้วค่ะ
ไปดูกันเลยครับทีนี้ ภาษีขาด ธันวาหกสามครับขาดปีหนึ่งละ ขาดปีหนึ่งละ เป็นรถวิ่งเส้นทางวิ่งชัยภูมิบัวใหญ่แค่นี้ใช่ไหมพี่ ครับผม
เป็นรถอู่รถจ้างรถคันแรกของบ้านเลยเนี่ยจ้ะคันเนี้ย
เป็นรถมูลรถมังเลยปะ
แม่จ้ะ
รถมูลรถเอาพี่อ้อยลองเบาสักฟังหน่อยเป็นรถแบบไหน
มันมันเป็นรถครอบครัวเป็นรถมูลรถบ้านรถ รถพ่อใหญ่ไม่ใหญ่ตั้งแต่แรกเลยจ้ะ
คันเนี่ย
แม่นค่ะ
ตะปูตะปูเล่นปะ
แม่นจ้ะเป็นพ่อแม่เป็นผู้สั่งมาคันแรกเลยจ้ะ
อ๋อ โอ
เราพอ้ดีมันบ่ได้แล่นก็เลยอยากผลิตเงิน เอาง่ายๆที่ละไปค่ะ
อ๋อ ครับก็คือรถแปดร้อยรถพี่อ้อยหมดมาสองคันเนี่ย
จ้ะ แม่นค่ะ
อ๋อนี่นะครับรถแปดร้อย เอาเข้าเรื่องกันเลยเดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นดูบนรถเลยนะ
ค่ะ
ไปดูเครื่องเลย เครื่องกลางวะครับ
สามสี่ต้องหนึ่งนะครับ
ตัวนี้เป็นเครื่องกลางนะครับ
สามสี่ครับสามสี่เทอร์โบ สองร้อยยี่เทอร์โบ เจ็ดเกียร์
โอ้ ตัวนี้เป็นเครื่อง เทอร์โบเทอร์โบท่อข้ามบ่
ครับผม
เทอร์โบท่อข้ามนะครับนิสสัน ไอ้เปิดเปิดเรื่องฝาครอบน้ำมันเครื่องได้ปะ ฝาเติมน้ำมันเครื่อง เจ็ดเกียร์เดินหน้าเครื่องหกเกียร์
หกเกียร์เดินหน้า
หกเกียร์เดินหน้าเจ็ดเกียร์ถอยเนาะ
อ่าสี่ห้าเดือนเราหาที่ได้ติดเครื่องนะ
เครื่องก็มีไอนี่นี่เนาะ เร่งเร่งนะครับ แต่เครื่องตัวนี้ เป็นเครื่อง พี อี ตีเป็น พี ดี สมมติ
ครับผม
เดี๋ยวผมขึ้นไปดู ขึ้นไปดูภายในรถกันครับผม เป็นยังไง เป็นวางเครื่องกลางนะครับ เป็นรถบัสพัดลม ชั้นครึ่งเนี่ยนะชั้นคืบหรือชั้นครึ่งครับ
คือ
ชั้นคืบใช่ไหม เป็นรถบัสพัดลมสิบเอ็ดเมตรห้าสิบครับ ชั้นคืบ นี่นะครับภายใน คือรถคันนี้เป็นรถพี่อ้อยนะครับรถมูลรถมัง
ลงได้
นี่ระบบเครื่องเสียงระบบมิก power ก็มีนะครับ
power อยู่ไหน มีร้านนักศึกษาบอกว่า
อันนี้โทรทัศน์
แล้ว
วิ่งสายทางวิ่งสายทาง เบาะเบาะเป็นเบาะสามสองนะครับเบาะสามสอง เบาะสามสอง
เครื่องมันอยู่เครื่องอยู่ตรงนี้มาก่อน
อ่าน่าจะสี่สิบกว่าที่นั่งนะครับ
ในคู่มือห้าสิบที่นั่งจ้ะ
ห้าสิบที่นั่งเหรอ
ค่ะ ในคู่มือห้าสิบเลยจ้ะ
ครับนี่ โอ้ร้อนมากเลยครับพ่อลุง
จากงาน มันก็ไม่ได้เราเรื่อง
นี่เป็นโซฟาด้านหลังก็มีนะครับ เครื่องเป็นเครื่องกลางครับเมื่อกี้ เป็นเครื่อง พี ดี พี ดี โทโบท่อข้ามนะครับ โซฟา ประตู ขึ้นสองข้างนะครับอันนี้ประตูด้านท้าย ประตูด้านหน้าก็มี พื้นทางขึ้นประตูด้านหลังเป็นแผ่นปีเนียมนะครับเป็นแผ่นปีเนียม น่าจะปีเนียมปูไม้ปู
คันนี้มันจะเป็นเหล็กทั้งคันจ้ะ
เหล็กน่าจะเป็นเหล็กซิ่งนะพี่อ้อย
ไอ้ตรงนี้เป็นเป็นไม้ เลสจ้ะ
สแตนเลส
คันนี้ ใช่ ข้างอะค่ะเป็นเลสทั้งคันเลยคันนี้ ใช่ ไม่ผุคันนี้ไม่มีผุเลย
ไม่ผุใช่ไหม
ใช่ไม่ผุ
พื้นตรงนี้เป็นพื้นไม้ด้วยนะ
ตรงนี้เป็นพื้นไม้
พื้นไม้แล้วเอาเอาเอาเรา
ไม้ ค่ะแต่ว่าเป็นไม้ที่เป็นไม้แดง
โอเค
ไม้แดงจ้ะอย่างเงี้ย
คือบางทีมันดูไม่ออกเหล็กซิ่งกับสแตนเลสมันเหมือนกันมันต้องพิสูจน์ด้วยแม่เหล็ก
อันนี้เป็นเลสหรืออะไร จำไม่ได้เนาะ
แม่นเหล็กมันเป็นตัวถังบ้านโป่งอ่ะพี่
เออแต่ทางมันปุง
ทางบ้านโกงแมน
แมนครับสมัยแตะก่อนมันเป็นนางพญาแล้วผมไปตัดช่วงนางพญามันออก
โอ้ทางพญาตูดง
แมน
แมน
ก็ตัดนางพญาออกมาใส่
ครับผม
มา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 ตัดออกแล้วกัน
อันนี้เขาเรียกส่งสามเสาอย่างมังก่อนก็อย่าง
อ๋อตะกี้มันเป็นนางพญาเลยครับ แล้วผมมาแปลงทางด้วยจะปาเฟื่องแปลงให้ตั้งแต่แรกๆกูล่ะ ตัดหลังคา
ครับ
ว่า
ออก
ลงทุน มันร้อน
<laughs> ร้อน
ตู้กับตู้สิบ
เดี๋ยว
สิบห้านิ้วเหรอครับเพราะว่าอักเขาเวอร์มันช็อตมันอย่างมันก็เลยถอดออกตั้งแต่
ว่า อืม
พุ่นละ
อ่ะเดี๋ยวผมขอเดินไปด้านหน้า
ครับผมเชิญครับ
เบาะเป็นเบาะสามสองนะครับ
ค่ะห้าในในเล่มมันห้าสิบที่นั่งเลยค่ะ
อ่าในเล่มห้าสิบที่นั่ง
ใช่
อันนี้รถรถรถจอดช่วงโควิดเลยใช่ไหมพี่อ้อย
ใช่ค่ะจอดจอดนี่แหละค่ะช่วงโควิดนี่แหละค่ะ จอดตอนจอดตอนจะต่อภาษีเนี่ยค่ะไม่ต่อภาษีก็เลยจอด
น้ำน้ำมันดูมองไหนครับน้ำมัน
น้ำมันเติม
อะไรครับ
มองมองมอน้ำไหม
เติมน้ำอยู่ไหน
เติมน้ำอยู่ข้างล่างครับผม
เติมอยู่ข้างล่างแต่
ครับผม
ระบบน้ำผมขอเบิ้งนะครับเออเดี๋ยวเราไปดูเมื่อกี้เราดูเครื่องแล้ว ผมลืมดูระบบน้ำ น้ำวนดีวะ โอ้ต้องเติมใส่หันเลยวะ
ครับผม
น้ำวนดีวะ
นี่ครับ
น้ำบ่ดันวะอย่างตัว
ตัวครับ
นะคะบอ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 
จะเติมไปกระยุงที่เหรอ
แต่เพราะว่าก็เสียใจกันน้ำบ่ดันวะอย่างบ่พี่ไอ้
เอ๊ะมีปัญหายังค่ะ
แต่
อ่า
เติมไปกระยุงที่
เอ
รถก็ได้เป็นอย่างนะครับแค่เขาเล่นอย่างที่กันครับ
เดี๋ยวไป ไปดูเฟืองท้ายกันนะครับ เป็นเฟืองท้ายนิสสัน เฟืองท้ายนิสสัน
ดีเนาะ
ยาง
เรียนไปดีเราก็ได้ไปเอง
สองเก้าห้า ทับแปดศูนย์ อาร์ สองสองนะครับขอบยางเป็นยางเรเดียนกระทะแม็กนะครับ ยางเรเดียนยางกระทะแม็ก ยางก็โอเคพอใช้ได้นะครับ เป็นเบรกน้ำมันหรือว่าเบรกแห้งครับเนี่ย
เบรกเบรกเบรกน้ำมัน
เด็กน้ำมันครับ
เฟืองท้ายเป็นเบรกน้ำมันนะครับ
พอลงสิบเอ็ด
อ่าฮะ
ยางของมันเสียงติดที่มากตอนที่
ใส่เบรกนี้
คานคานหน้าก็เบรกน้ำมันป่ะ
อะ
หน้าหลังเบรกน้ำมันหมดเลย
ใช่
โอเค โอ้แดดจ้าครับ แดดจ้าครับอีหลีเลย ไปดูเฟืองท้ายด้านนี้ก่อนนะครับ สีแตกนะครับเนี่ย ด้านขวาของรถ ไม่ผูโอ้ไม่เห็นแสงสีแตกนะครับสีแตกสีโป๊แตก ดุมล้อหลังด้านขวาครับ โอ้ยางแตกแล้วครับยางข้างขวาแตกแล้ว
แต่ที่อะไรมันก็
อ่าแตกแต่ว่ามีอะไรเปลี่ยนให้ ไปดูด้านหน้าก่อนครับ
ถังน้ำมันเบรก
อ่า
ของแท้
ระบบเบรกทิฟฟี่ครับ ระบบเบรกทิฟฟี่ เป็นเครื่องนิสสันโทโบท่อข้ามนะครับ พี ดี โทโบท่อข้าม คานหน้าเป็นของ คานหน้าเป็นของนิสสัน เบรกน้ำมันเหมือนกันนะครับ ใช้เป็นยางเรเดียน เหมือนกัน สิบเอ็ด อาร์ สองสองจุดห้า นะครับยางหน้า ระบบเบรกครับ แต่ก็ดังนะครับ
แล้วถ้าเกิดไปวันไปวันนี้ได้ไหมพี่เอาไปเอาไปวางไว้ก่อน
ก็
ให้น้องมันเตรียมไว้ให้
คุยกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับพี่อ้อยตกลงราคาซื้อไก่กันเป็นที่เรียบร้อย ผมต้องได้วางเงินมัดจำก่อนนะครับคันนี้ต้องได้วางเงินมัดจำก่อน แล้วก็ให้พี่อ้อยไปถอน ออกจากบริษัทเดินรถนะครับ คือรถคันนี้เป็นรถวิ่งเส้นทางนะครับ นะครับรถวิ่งเส้นทาง ชัยภูมิ ชัยภูมิบัวใหญ่นะครับ ชัยภูมิบัวใหญ่ รถวิ่งเส้นทางป้ายหนึ่งศูนย์ เอฟ ซี ท่านใด เคยนั่งรถโดยสารคันนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ก็อีกประมาณ สองสามวันจะมารับตัวนะครับ ไว้ให้พี่อ้อยไปถอนประกอบการให้มันเสร็จก่อนนะครับผม เอาไว้เจอกันที่ร้านมาวินเชียงกงจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ลูกค้าท่านใดกำลังมองหารถทรงนี้รถอย่างนี้ โทรมาหากันได้นะครับ ทีนี้ถอดหน้ากาก ลากเข็นได้หรือเปล่าเนี่ย ก็นี่แหละครับพิษของโควิดครับผม อันนี้เป็นรถแปดล้อนะครับผม พิษโควิดจอดจอดนานเลยครับพิษโควิดนะพี่อ้อยผมกลับกันนะครับ ครับ
พี่ครับที่ไปอยากได้ บอกเลย
อ่าได้ได้ถ้ามีผู้ใดอยากได้เดี๋ยวผมติดต่อมา
มื่นห้าเกียร์ฮิโน่
ได้ครับผมเกียร์อีพีลอยมั้งเโอเค
เกียร์ ครับ แล้วก็ไอ้ปั๊มนิสสันพีเอฟฝาดำก็มีพอเวียงนิสสันก็มี
ครับ เออ
พอเวียงสแตนดาร์ดอยู่
แม่นปะขอเบียงพีเอฟป่ะ
ครับผม
ขอเบียงพีเอฟกับมีพวกนั้นกันนี่นะ
พีอีนะพีอีเป็นพีอีสองร้อยยี่
พี อี Standard
ครับผม
โอเคครับผม
ได้ค่าเจลบีไม่ดี
อ่า ก็คือ
ขายเยอะ
ก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะพี่เนาะพิษโควิด <laughs> ก็เอาเอาใจช่วยทุกคนนะครับผมสู้ไปด้วยกันนะครับ สู้ไปด้วยกันก็ขอเป็นกำลังใจให้ ทุกๆคนนะครับผม ก็คือผมก็ไม่อยากพูดอะไรมากมายนะครับผมซื้อรถเมื่อกี้ ยายร้องไห้ใส่ผมเลย พี่อ้อยกับยายก็จะร้องไห้ใส่ผม ก็บอกว่า พูดตามความจริงจะขายรถพัดลมคันนั้นออก มาพยุง รถคันนี้ ผมก็ไม่รู้ว่าจะว่ายังไง คือพูดตามความจริงนะพี่อ้อยแกก็พูด ผมก็พูดไม่ออกเหมือนกับพี่อ้อยเหมือนกันนะครับผม อืมผมก็เห็นใจทั้งสองฝ่าย ก็ช่วยช่วยกันไป ยายแกร้องไห้เลยครับเมื่อกี้ ผมก็ไม่ได้อัดคลิปไว้ ร้องไห้สงสารรถรถคันที่ขายให้ผมก็คันโน้นคันในก็เป็นรถมูลรถมัง นี่ที่มองเห็นนะครับนี่ที่มองเห็นแต่ตูดนี่ นี่คันนี้ ด้านหน้าเป็นรถมูลรถมัง ก็ นี่ครับยาย ก็ ไม่พูดอะไรมากมายขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนสู้ไปด้วยกันนะครับผมเราต้องผ่านวิกฤตนี้ไปให้ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ